สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดเดินป่าเหล็กแหนบนะครับเป็นแบบ full tang หรือว่าด้ามประกบครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆรังราคาเดิมนะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมซองใส่มีดพร้อมกิฟล็อกนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง เล่มที่หนึ่งครับเป็นมีดเหน็บครับ เป็นมีดเหน็บ แต่งคมหลอกตรงสันนะครับสวยงาม ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดแปด นิ้วครับ เก้าจุดแปด นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันอยู่ที่ ห้า มิลครับ มาในแนวขัดขาวครับ ก็ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับทั้งหมดเลย ส่วนด้ามครับเป็นด้ามไม้พยุงสีดำนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมด ห้า ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นหมุดขนาด หนึ่งจุดเก้า อยู่ สาม จุด รูร้อยเชือก หนึ่ง หมุดโมเสสขนาด หก มิล หนึ่ง จุดนะครับ นี่ ไม้พยุงดำ สวยงามนะครับ พอดีมือนะครับ นี่ครับใส่ซองใส่มีดเสร็จก็จะประมาณนี้ เล่มที่สองครับเป็นสไตล์มีดแคมป์ ใบมีดยาว สิบจุดแปด นิ้ว ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลครับ มาในสไตล์ขัดขาว ก็เป็นเหล็กแหนบเหมือนกันครับ ด้ามไม้พยูงดำครับ สวยงาม ครับใส่ซองใส่มีดเสร็จก็จะสวยประมาณนี้ครับ ใครที่ต้องการมีดเดินป่ามีดใช้งานนะครับ ก็แนะนำเลยครับนี่เป็นด้ามประกบนะครับ เล่มที่สามตัวนี้เป็นทรงมีดเหน็บนะครับ แล้วทำปลายงอนเหมือนกับโบวี่นะครับ เนี่ย เป็นกึ่งเหน็บกึ่งโบวี่ สวยงามนะครับเป็นมีดใหญ่นะครับ ใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วเต็ม กว้าง สองจุดหนึ่งห้า สันอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลครับ ขัดขาว แนวชุบสวยมากนะครับขึ้นสูงเลยนะครับนี่แนวชุบ เป็นเหล็กแหนบเหมือนกันนะครับ ด้ามไม้พยุงสีดำครับ มีดพวกนี้ลุยงานหนักได้สบายเลยนะครับ ใส่ซองใส่มีด เอาละครับเพื่อนๆสนใจเล่มไหนทักทายมาได้นะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ